สวัสดีครับ ผม Marvin Gamer นะครับ ก็ในวันนี้นะผมก็อยู่ใน Roblox นะครับ ใน map ที่ชื่อว่า Bedwar นะ วันนี้เราจะมาเล่นโหมดคู่กันนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเล่นซีซั่นห้าอยู่นะครับผม มา รู้สึกว่าผมเลือก kit ที่เป็นตัวเออที่จะมีแบบธนูที่เป็นแบบ tactical นะครับ เออ เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวผิดอัน นี่ครับ อืม ก็ หก emerald นะครับ เป็นธนู เห็นว่าธนูตัวนี้มันแบบการเคลื่อนที่ของมันจะดีขึ้น damage ของมันจะแรงขึ้นนะครับ แบบคู่ก็ เออ เราจะไปอุดเตียงก่อนดีไหม จะไปเอาเพชรก่อนดีไหม หรือว่าจะซื้อเกราะก่อนดีนะครับ ก็อ่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องระวังอะครับ นะ ผมว่ามันมาแน่ ไอ้สีชมพูนี่ เออ มันอาจจะรอเราตอนทีเผลอก็ได้ไม่แน่นะ อย่างนั้นเราก็ต้องรีบฟาร์มเหมือนกันนะครับ เพียงแต่อาจจะยัง เออ เกมมันบั๊กๆนิดนึง บางทีมันโดนไอ้ตรงไว้แชทเนี่ยนะครับ เออ มา อ๋อ ซื้อดาบไปด้วย อืม ถือว่าดีครับที่ว่าทีมใกล้ๆมัน มันไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะนะ ถ้าเจอบางคนนี่นะ โอ้โห เริ่มเกมปุ๊บ มันซื้อบล็อกเมื่อไหร่มันมาทันทีเลยนะครับ เออ วันนี้ก็เป็นความโชคดีของเรานะ go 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 ไป ไป ทุบทุบ โอเคไป กลับ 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 ไป รออะไรล่ะครับ จังหวะนี้ โอเค มันไปโดนปุ่มไว้แชทแล้วมันจะซื้อของไม่ได้นะครับ โอเค ทีมชมพูแตกหมด เราก็สบายแล้วทีนี้นะ ไป โอเค มีคนแฮ็กหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่มันบอกว่า Bedwar Anti Cheat ยี่สิบสี่ มันบอกว่า I don't care about the fact that I'm hacking I care about how you die in the block game มันแฮกเหรอ แล้วมันไม่แคร์คนอื่นเขาเลยเหรอ ทีมแดงไม่มีคนนะครับ เฮ้ย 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 ไอ้นั่นแฮกมันน่ะ เฮ้ย แฮก มันแฮก มันแฮก มันแฮกทุกคน มันแฮก มันแฮก นั่นไง ไอ้นั่น ไอ้นั่น ไอ้นั่นแฮก ไอ้นั่นแฮก แน่แน่โล ไอ้นั่นแฮกใช่ไหม ชื่ออะไรอ่ะ อยู่ทีมไหน จะบอกนะว่าไอ้ Bedwar Anti Cheat นี่ใช่ไหม หืม เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย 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 แฮก โอ้โห อะไรของมันเนี่ย โถ่เอ้ย เจอแฮกอีกแล้ว เออ โอ้ย อุตส่าห์กะว่ามาแบบคู่แล้วจะไม่เจอแฮกนะ ปกติแบบแฮกนี่ผมเจอบ่อยมากในโหมดสี่คนแบบทีม โถ่เอ้ย โอเค อยู่ทีมแดงครับตานี้ อ๋อ แบบนี้เล่นง่ายอยู่ เราแค่ต้องระวังทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อ่ะฮะ สีฟ้า ข้าง ข้างซ้ายเราเป็นสี สี สีครามหรือสีฟ้านะ ถ้าเป็นสีครามคือไม่มีคนอ่ะ เออ มีคนเดียวนะครับ โอ้ย ทีมนั้นมีคนเว้ย เออ จัดไป Leather Armor มา go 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 อย่าเพิ่งยังไม่ได้ซื้อดงซื้อดาบอะไรเลยเดี๋ยว รีบจัง พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักที่เคารพ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เร็ว go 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 เรามีเกาะ เออ ไป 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 เฮ้ย ผมสู้มันไม่ได้ เฮ้ย มันมี skill โหด มันมี skill โหด กลับก่อนครับ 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 ไม่อยู่แล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห เอาเพชรเก็บก่อนครับ ดาบเดิบ โอ้ย ตก โอ้โห my god ไม่เป็นไร เฮ้ย มันขุดแล้ว ไป ตายซะ โอเค ไป โอ้โห มันเอาเตียงเราไปแล้วครับ จังหวะนี้เราต้องเล่นแบบ safe safe นะครับ แค่ระวังอย่าให้ตกก็พอ ดาบเราเกาะเราโหดกว่ามันเยอะนะครับ อือฮึ เอาไอ้เหลืองก็จะมานะครับ จังหวะนี้ แหม ไม่ไหวละ เอาธนูมาก่อน มาเหอะ มา ดาบไม้มา ดาบไม้ก็มา มา เอ้า เฮ้ย ไอ้นี่มัน มันชอบเล่นแบบสองรุมหนึ่งนะ เออ ทีมไหน เออ คนมาเท่าๆกันเกือบทุกทีมเลย มา เอาไป โอ้ย แบบนี้ที่คุ้นเคยนะครับ ที่เราเล่นกันในโหมดคู่นะ เราอยู่ใกล้กับสี สีอะไรนะ สีครามไหม นะ โอ้โห มันมาสบายเลยทุกคนดูดิ มันปุ๊บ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 มาทางนี้นะครับ อย่าเพิ่งมานะครับ อย่าเพิ่งมานะครับ ดาบไว้ก่อนแล้วกันนะ เออ โอเค สีนู้นมีคุณธรรมนะครับ มีคุณธรรมจริยธรรม ไม่ ไม่รีบนะ แต่ไม่แน่นะครับ อีกคนนึงมาอาจจะมาก็ได้ เออ โอ้ ร่วง เออ เดี๋ยวมันก็แตก เฮ้ย ไอ้สีชมพูก็มาอีกเหรอ อ่ะ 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 โอ้ อะ โอ้ อะไรของมันเนี่ย เอฟเฟกต์ ภาพเกะกะไปหมดเลยนะครับ เฮ้ย อ่ะ คราวนี้อยู่ทีมเหลืองนะครับ เฮ้ย แมปนี้เล่นง่ายทุกคน แล้วก็แคมป์ได้ด้วยนะ เออ คือถ้าเราไม่แตกก่อนเราก็จะแคมป์เลยนะครับ มันทึบไง มันสามารถอุดได้ เออ แคมป์ แคมป์ได้ แคมป์ได้ครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบฟาร์มของให้โหด เอาละครับ อย่านะครับ สีชมพูหรือเปล่านะ ด้านขวามือเรา ซ้ายมือเราจะเป็นเพชรนะครับ อย่าเพิ่งมานะครับ อย่าเพิ่งมานะ เออ ขอร้อง ขอซื้อเกราะก่อนนะครับ โอ้ย มันโดนปุ่มไอ้นี้แล้วมันซื้อไม่ได้อะ Roblox ครับ คุณปรับปรุงหน่อยนะครับ ปรับปรุงด่วน ปรับปรุงด่วนครับ มาไหมครับ มาไหมครับ สีชมพู อย่ามานะ มาแตก บอกไว้ก่อน ตรงนี้เพชร เราเก็บไว้ก่อนดีกว่าทุกคน ไป สีแดงก็โหดอยู่ อืม จะได้เพชรมาอีกแล้วครับ อัปเกรดเลยดีกว่าไป ไม่ต้องรอ อีกเม็ดหนึ่งที่เหลือ เพชรทุกเม็ดมีค่านะครับ เก็บไว้ดีกว่า เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเกิดว่าทีมอื่นได้ไปมันก็จะโหดกว่าเรานะครับ มาหรือยัง มาหรือยัง ขอฟาร์มก่อนครับ ท่านแน่ อุดหนาซะจน อุดหนาแบบไม่แคร์อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราซื้อดูดดีกว่า นะ ระดับผมแล้วไม่มีดูดไม่ได้นะครับ แต่ที่ดูดแล้วก็มีเทคนิคการวางแบบพิเศษนะครับ เออ เราจะวางแบบเฉยๆไม่ได้ ต้องมีการวางบล็อกอะไรอุดเอาไว้ ไม่ให้ทีมอื่นมันเห็นนะครับ เราได้เพชรมาอีกสี่ใช่ไหม เราอัพ อันนี้ปลดล็อกแล้วอะ อัพ คัมเบอร์โบนัสแล้วกันนะครับ แล้วก็ปึกเข้าไป อุดตึ๊บตึ๊บ นี่ บอกแล้ว เอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้นะครับ เราต้องไม่ให้มันรู้นะครับ เราต้องเลือกที่จะ เอ่อ วาง บล็อกไว้ทางนี้อุด แล้วเราก็เอานี้ยัดเข้าไป ไม่ให้ทีมอื่นมาเห็นตอนเราวางด้วยนะครับ เอ้า ล่วงเองเหรอ ทุกคนคิดว่ามันจะมาไหมอ่ะ เออ เดี๋ยวผมคิดว่าผมไปซื้อดาบเหล็กก่อนดีกว่า ผมว่าผมอยากไปบวกทีมข้างๆมากเลยนะ ตอนนี้โอกาสเหมาะนะครับ เออ เราอัพอันนี้ ไปด้วย เออ มีประโยชน์ครับ มีประโยชน์ครับ เดี๋ยวปลดล็อกตัว enchant นี่ก็ ช่วยได้นะ ล่วง <laughs> ทีมนู้นเขาเน้นอุดเตียง นะครับ ถ้าดู damage ยี่สิบเหรอ ไม่ damage เยอะจัง เฮ้ย อันนี้เปิดแล้ว อันนี้เปิดแล้วครับ เฮ้ย ผมว่ามัน มันมา ผมว่ามัน หน่อยมันก็แตกแล้วนะ กลับก่อน กลับก่อน สี่อันอาจจะยังซื้ออะไรไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มา มาเจอกันหน่อยมา อ้าวผมยังไม่ได้อะไรเลยเหรอ โดนแย่งครับทุกคน ลุม ลุมมัน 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 เออ เฮ้ย ไอ้เขียว ไอ้เขียวมันทุบเตียงเราแล้วอ่ะ โอ้ my god เอาไงดีทุกคน เอาไงดี เราเผลอไปแป๊บเดียวเอง ต้องใช้วิธีนี้ละ มา คือถ้าเตียงเราอยู่ผมก็ไปบวกกับทีมชมพูแล้วนะ แต่ทีว่าเราเตียงเรามันไม่อยู่แล้วไง เออ เดี๋ยวมันตีเราตกขึ้นมาแล้วก็ จะลำบากนะครับ ไม่เป็นไร โอเค เรามีเพชรเรามีทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆอัพไปเรื่อยๆ ใช้เวลาหน่อยนะครับ ด้วยทีมเขียวนี่เล่นโหดไหม ดูดิ ทีม purple ก็เตี่ยแตกแล้วนะครับ อ่าฮ่าฮ่าแตกไปดิ แตกไปดิพ่อแม่พี่น้อง โดนดูนะครับ ทีมก็เอ้ย ทีมชมพูแตกไวมาก อุ้ย อุ้ย ลูกธนูมาจากไหน เดี๋ยวที่แค่ทีมเขียวกับเราแล้วไหมอ่ะ เออ งั้นเราแคมป์ก็ถูกแล้วไหมอ่ะ เออ เบสิกไปก่อน จัดไป แต่ทีมมันเตียงไม่แตกนะครับ ทีมเราเตียงแตกแล้วเราก็เสียเปรียบกันอยู่นะ ชาร์จอีกรอบดิ เมื่อกี้ไม่ถูกใจ โอเคได้สายฟ้า เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไอ้นั่นเตียงแตกแล้ว อือเอาเรื่อง เอาเรื่องครับ นี่ สิบสอง นาทีเองนะครับทุกคน ผมซื้อลูกนี้ติดไว้ด้วย เผื่อเห็นมันมาไกลๆนะครับ ก็สกัดไว้ก่อนได้นะ คือเราไม่มีเอ่อจรวดแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บให้ได้สิบสองไอรอนเลยแล้วกัน เอ้า ชนะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง ตอนนี้เราเล่นกันโหดบอกเลย เอา เอา ล่วง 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 โอ้ ไม่ธรรมดา อืม บอกเลย โอเคมา คราวนี้อยู่สีแดงกับดาน ขนมหวานหรือเปล่า นะครับ <laughs> เฮ้ย ด่านนี้ก็เคยเล่นนะ แต่แมปมันกว้างมากเลยครับตัวนี้นะ เราขอไปดูซ้ายมือเราเป็นสีฟ้าขวามือเราเป็นสีเหลือง สีเหลืองมีสองคน สีฟ้ามีคนเดียวโอเค สบายอยู่ อุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเอาของ ฟาร์มของนะครับ เราไม่สนใจเตียงไม่สนใจอะไรละ คราวนี้ บล็อกไม่พอครับ ก็ฐานตัวเองเป็นเป็นวิธีที่ไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับเล่นแบบคู่ แต่ถ้าเล่นแบบทีมมาได้อยู่ ได้เพชรมาแล้ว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 รีบกลับครับรีบกลับครับ ไปหาอัพอะไรดีโอเค เราได้เพชรมาอีกสามเราเก็บไว้ก่อน Break speed ผมยังไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่นะครับ มาแล้วครับสีฟ้าครับมาแล้วครับสีฟ้าครับ คิดว่าจะสู้ได้หรอ มันมากันสองคนไม่จบแล้ว จบแล้วไปแล้วไม่อยู่ก็ได้ไม่อยู่แล้ว โอ้โห ไอโตกิอ่ะมันมันมากันทั้งคู่นะครับ ไม่เป็นไรช่างมันครับ เราไปก่อนครับเราไปก่อนครับอย่าเพิ่งตกนะครับ โอ้อยู่ อยู่ไม่ได้ครับ เราเห็นเล่ร่อนแล้วจังหวะนี้ ไม่โดนแย่งไปเลย ไม่เป็นไรเรามีเกาะแล้ว แต่ดาบนี่เราสู้ไม่ได้นะครับ อุตส่าห์อัพไว้อ่ะ ต้องกลับไปถามตัวเองยังไงเนี่ย เฮ้ยแตก เอ้า สู้มันไม่ได้เฉยขนาดเกาะเหมือนกันนะ มาเล่นอีกตาหนึ่งครับ โอเค ใช้ได้ครับแคมป์ได้ ซ้ายมือน่าจะเป็นสีส้ม เฮ้ยมาไวกันจังอ่ะ เร็ว มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โปเหรอแฮกเหรอ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย นี่แหละครับเล่นแบบคู่ต้องเข้าใจนะครับทีมข้างๆมันชอบรีบ ก็โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ โอเคนะครับก็ พอดีกะกะว่าตานี้จะไม่อัดนะแต่ เห็นว่ามีแววจะชนะอยู่ก็เลยอัดนะครับทุกคนนะก็ เดี๋ยวเราซื้อ นี่ซื้อ ผมได้ไปห้าคิวแล้วเนี่ย เอออัพอะไรก่อนดีอ่ะ ได้เพชรอีกสักเม็ดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ เราเหลือคู่แข่งอีกไม่กี่ทีมเอง แต่ทีมแดงมันโหดนะครับ ขนาดเตียงมันแตกแล้วอ่ะ เออ มันยังอยู่ได้นะครับ ปลดล็อกทุกอย่าง มา มา เข้า The Void ดีกว่า ตบสิ ฟาร์มไปเยอะๆครับ ผมว่ามันมา อืม โลขาดอีกสี่ร้อยคริสตัลเองถึงจะซื้อเกราะได้ เข้าไปอีกรอบดีกว่า โอ้ ได้มาอันเดียวเองอะ ไปกลับ เอาล่วง อืม ก็ขาดอีกอันเดียว ไม่ ตานี้เราเล่นโหดครับ ตานี้ เออ เริ่มเล่นเป็นแล้ว เริ่มรู้จัก The Void มากขึ้นนะครับนะ ตอนนี้มันอัปเดตมาครั้งแรกนี่คือผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือแค่ทีมเราที่ยังมีเตียงอยู่ สีชมพูเหลือสองคนนะครับ อืม อาวุธ อุ้ย ไปยิงอะไรมา เย้ ชนะ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด